แต่มันใช้เวลานานนะพ่อกับพ่อจะมานะฉันไปเอาขนมปังกับมันฝรั่งมาให้คุณหนูดีกว่านะไม่ไม่ เออฉันฉันไม่เป็นไรอะ กินอันนี้ก็ได้อะไม่ไม่อย่านะอย่ากินเดี๋ยวท้องเสียนะเดี๋ยวฉันทำขนมปังมันฝรั่งให้ห้านาทีนะเองนะโอเคไหมอืม
นี่รออะไรอยู่เหรอวิเวกไปเอาช็อกโกแลตมาสิเร็วเข้าเอามาให้คุณหนู เร็วเข้ากินนี่ไปช่วยเบลลาทีไปเร็ว ขอโทษทีนะชิวนี เดี๋ยวแม่จะทำพุดดิ้งข้าวให้กินนะ
โอ้ไม่ค่ะแม่ช่างมันเออไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเหรอไหนบอกว่าเผ็ดยังไงล่ะ เดี๋ยวจะทำอาหารให้อีก
พวกเขารักเรามากดูแลเราอย่างดี เหมือนกับคุณปู่ที่ดูแลเราเลย
โทรหาใคร ชิวานีเหรอ
ไม่เอานะ พูดไร้สาระ ฉันจะโทรหาชิวานีทำไมล่ะ ฉันโทรหาทนายต่างหาก
ว่าไงนะ
เงียบๆเดี๋ยวเขาได้ยิน เออฮัลโหล ค่ะคุณผู้ชอตไทม์เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีค่ะ คือฉันมีเรื่องสำคัญแล้วก็ด่วนมากด้วยค่ะ
รับว่ามาเลย
เราอยากจะร่างพินัยกรรมคุณปู่ใหม่
ของคุณรานาเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณปู่อยากจะร่างพินัยกรรมใหม่ เขาจะโอนสมบัติให้ฉันกับแจ๊สค่ะ
แล้วคุณชิวานีเหรอครับ
<laughs> ชิวานีเหรอ ชิวานีเนี่ยคุณปู่เขาตัดหางปล่อยวัดชิวานีแล้วล่ะ เขาไม่อยากจะได้ยินชื่อของชิวานีอีกเพราะว่า เธอทิ้งเราไป หลังจากเกิดเรื่องนั้นยังไงล่ะ
ก็ใช่นะครับ หลังจากแต่งงานกับคนใช้ใช่ไหมครับ
คุณปู่ก็ตัดหางชิวานีเลย นั่นแหละคุณปู่จะร่างพินัยกรรมใหม่
ว่าไงนะ
วันนี้เท่านั้นนะคะ รีบมา
เออไม่ต้องห่วงครับผมจะจัดการให้
ขอบคุณนะเจอกันค่ะ
อะไรกันเนี่ยมาฮิมะ
ไม่เอาหน้าแจ๊สคุณปู่กำลังโกรธชิวานีนะ คิดว่าคุณปู่จะไม่เปลี่ยนพินัยกรรมเหรอ ฉันแค่ทำแทน ก่อนที่อาบีมันยูจะเป่าหูคุณปู่ เราจะต้องให้คุณปู่ เซ็นพินัยกรรมใหม่ ให้ได้โดยเร็วที่สุด
ทำไมถึงคิดว่าคุณปู่จะยอมเซ็น จะเอาลายเซ็นของคุณปู่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
มันไม่ใช่หน้าที่เรา อาบีมันยูจะทำให้เรา เชื่อฉันสิ
อาบีมันยูเหรอ
ใช่อาบีมันยู ฉันมีแผน คอยดูก็แล้วกัน
ฮะ นี่ชิวนีโทรมา ฮะ
จะทำอะไรนะ
คุณเออคุณนั่นแหละทำอะไร นั่นชิวนีนะฉันอยากจะถามน้องสาวว่าสบายดีไหมก็แค่
อย่าใช้อารมณ์เลยนะ ลืมชิวานีไปก่อน เราจะต้องคุยกับอาบีมันอยู่ มาสิ
ชิวนีล่ะ
ชิวานีอะไรของเธอ ชิวานี ก็คือคน ที่คุณปู่ ตัดออกจากพินัยกรรมใช่ไหมล่ะ <laughs> ชิวานีที่น่าสงสาร เราไปกันเถอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลปนาได
คุณหนู สบายดีไหม บ้านรากูเล็กมาก คงจะลำบากมากสินะ
ปนาไดบ้านเล็กก็จริงนะ แต่คนที่นี่น่ะใจดีมากเลยล่ะ ทุกคนน่ะดูแลหนูอย่างดีเลยนะคะปนาได พี่จัสวันกับพี่มาฮิมาล่ะ หนูพยายามโทรหาพวกเขาแล้วแต่ไม่รับสายหนูเลยนะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
พวกเขาไม่อยู่ค่ะ จะคุยเออ กับคุณท่านไหมคะคุณหนู ได้ยินเสียงคุณหนู เขาอาจจะดีขึ้นก็ได้
ไม่ละค่ะ ไม่ใช่ตอนนี้ ขอหนูถามพี่จัสวานก่อนว่าคุณปู่ให้อภัยหนูหรือยัง ถ้าคุณปู่ได้ยินเสียงหนูเดี๋ยวจะรำคาญหนูเอาเปล่าๆอะค่ะ หนูไม่อยากให้คุณปู่น่ะไม่สบายใจ หนูเชื่อในพี่จัสวานนะคะ ว่าเขาจะช่วยทำให้คุณปู่ให้อภัยหนูให้จนได้นะคะ
ขอให้เป็นแบบนั้นก็แล้วกัน
หนูเออฝากดูแลคุณปู่ด้วยนะคะ
ดูแลตัวเองด้วยค่ะคุณหนู เดี๋ยวฉันจะคุยกับคุณท่านให้นะคะ
ขอบคุณนะปนาได หนูไปแล้วนะ